สวัสดีครับ ในบทนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทฤษฎีอะตอมของโบร์และความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีอะตอมของโบร์นะครับ โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานของทฤษฎีอะตอมของโบร์การคำนวณพลังงานของอิเล็กตรอนในวงโคจรต่างๆของอะตอมไฮโดรเจน และสามารถอธิบายการเกิดสเปกตรัมเส้นสว่างตามทฤษฎีอะตอมของโบร์นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับแบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดคืออะไร ทำไมถึงต้องมีแบบจำลองของบอร์เพิ่มขึ้นมาอีก ถึงแม้ว่าการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดหรือว่าแบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดจะสามารถอธิบายผลจากการกระเจิงของอนุภาคอัลฟากับทองคำได้ แต่แบบจำลองนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องเสถียรภาพของอะตอมอยู่ ทั้งนี้เพราะจากทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่โดยมีความเร่ง จะส่งผลให้มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา และทำให้อนุภาคมีพลังงานลดลง ดังนั้น อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่รอบนิวเคลียสจะเคลื่อนที่เข้าหานิวเคลียสมากขึ้น และถูกดึงดูดเข้าไปรวมกับนิวเคลียสในที่สุด ซึ่งส่งผลให้อะตอมไม่มีเสถียรภาพ นีลส์ โบร์นักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กได้เสนอแบบจำลองอะตอมของไฮโดรเจนขึ้นใหม่ โดยอาศัยแนวคิดเรื่องควอนตัมพลังงานของพลังค์มาใช้กับแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด โดยเสนอสมมุติฐานขึ้น 2 ข้อ ดังต่อไปนี้ 1. อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียส ในวงโคจรเฉพาะ โดยไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา โดยในวงโคจรดังกล่าว อิเล็กตรอนจะมีโมเมนตัมเชิงมุมคงตัว และเป็นจำนวนเท่าของค่าคงตัวมูลฐานค่าหนึ่ง ซึ่งคือ h bar ดังสมการที่ 1 Ln เท่ากับ m คูณด้วย Vn และ Rn เท่ากับ nh bar เท่ากับ nh ส่วน 2 พาย โดยที่ Ln คือโมเมนตัมเชิงมุมในวงโคจรที่ n m คือมวลของอิเล็กตรอน Vn คืออัตราเร็วของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n Rn คือรัศมีของวงโคจรที่ n และ n คือเลขจำนวนเต็ม เรียกว่าเลขควอนตัมของวงโคจร 2. อิเล็กตรอนจะรับหรือปล่อยพลังงานทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงวงโคจร โดยพลังงานที่อิเล็กตรอนรับหรือปล่อยออกมาจะปรากฏอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ F ซึ่งเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังสมการที่ 2 เดลต้า E เท่ากับ ENI ลบ ENF เท่ากับ HF เท่ากับ HC ส่วนแลมดา โดยที่ ENI คือพลังงานของอิเล็กตรอนในวงโคจรก่อนการเปลี่ยนแปลง และ ENF คือพลังงานของอิเล็กตรอนในวงโคจรหลังการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอนเปลี่ยนจากระดับพลังงานสูงไปยังระดับพลังงานที่ต่ำกว่า หรือ ENI มากกว่า ENF จะได้ว่าเดลต้า E จะมีค่าเป็นบวก นั่นคืออิเล็กตรอนมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา แต่ถ้าอิเล็กตรอนเปลี่ยนจากระดับพลังงานต่ำไปสู่ระดับพลังงานที่สูงกว่า หรือ ENI น้อยกว่า ENF นั่นคือเดลต้า E มีค่าเป็นลบ แสดงว่าอิเล็กตรอนรับพลังงานเข้าไป โดยพลังงานที่อิเล็กตรอนรับหรือปล่อยออกมานั้นจะอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ F หรือมีความยาวคลื่นแลมดา จากแบบจำลองอะตอมของโบร์อิเล็กตรอนในแต่ละวงโคจรจะมีระดับพลังงานที่แตกต่างกัน ในหัวข้อนี้เราจะศึกษาวิธีการคำนวณหาพลังงานของอิเล็กตรอนในแต่ละวงโคจรของอะตอมไฮโดรเจนกันครับ ไฮโดรเจนเป็นอะตอมที่มีอิเล็กตรอนเพียงตัวเดียว เราจะพิจารณาการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของอิเล็กตรอนมวล m ในระดับวงโคจรที่ n โดยที่มีรัศมี Rn และอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ Vn นักเรียนคิดว่าแรงที่ทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสได้นั้นคือแรงอะไรครับ แรงที่ทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลม ก็คือแรงดึงดูดระหว่างประจุไฟฟ้าบวกของนิวเคลียสกับประจุไฟฟ้าลบของอิเล็กตรอนนั่นเอง โดยแรงดึงดูดระหว่างประจุนี้ทำให้อิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่เป็นวงกลม นั่นคือแรงดึงดูดระหว่างประจุไฟฟ้าซึ่งเป็นไปตามกฎของคูลอมบ์ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนั่นเอง จะได้สมการที่ 3 K E ยกกำลังสองหารด้วย Rn ยกกำลังสองเท่ากับ M Vn ยกกำลังสองหารด้วย Rn ซึ่งเมื่อคูณทั้งสองข้างของสมการที่ 3 ด้วย m Rn ยกกำลังสามจะได้ m K E ยกกำลังสอง Rn เท่ากับ m Vn Rn ทั้งหมดยกกำลังสอง จากทฤษฎีอะตอมของโบร์ จะได้ ดังนั้นรัศมีวงโคจรต่างๆหาได้จากความสัมพันธ์ดังสมการที่ 4 และเมื่อเราแทนค่าคงตัวต่างๆในสมการโดยให้ n เท่ากับ 1 จะได้ R1 ซึ่งเป็นรัศมีวงโคจรในสุดสำหรับอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจน นั่นคือ ค่าที่ได้นี้เรียกว่ารัศมีโบร์โดยใช้สัญลักษณ์ A0 ซึ่งเป็นรัศมีวงโคจรที่น้อยที่สุด ดังนั้นสำหรับรัศมีของวงโคจร n จะได้ดังสมการที่ 5 ตามแบบจำลองนี้เราถือว่านิวเคลียสไม่มีการเคลื่อนที่ ดังนั้นพลังงานของอะตอมก็คือพลังงานของอิเล็กตรอนในวงโคจรรอบนิวเคลียส พลังงานรวมของอิเล็กตรอนเท่ากับพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนบวกกับพลังงานศักย์ไฟฟ้า ซึ่งพลังงานศักย์ไฟฟ้าของอิเล็กตรอนในสนามไฟฟ้าของนิวเคลียสในวงโคจรที่ n มีค่าเท่ากับ จากสมการที่ 3 หรือ เมื่อคูณทั้งสองข้างของสมการด้วย1/2 จะได้ความสัมพันธ์ดังสมการที่ 6 ซึ่งก็คือพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n ดังนั้นพลังงานรวมของอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ n มีค่าดังสมการที่ 7 เมื่อเรานำค่า Rn จากสมการที่ 4 แทนลงในสมการที่ 7 จะได้ความสัมพันธ์ดังสมการที่ 8 เมื่อแทนค่า n เท่ากับ 1 จะได้ หรือ En เท่ากับ E1 หารด้วย n ยกกำลังสองดังสมการที่ 9 สมการนี้แสดงให้เห็นว่าพลังงานรวมของอิเล็กตรอนจะมีค่าได้เฉพาะบางค่าหรือเป็นขั้นหรือเป็นระดับตามค่าของ n ซึ่งถือว่าเป็นระดับพลังงานหรือชั้นพลังงานของอะตอมไฮโดรเจน เมื่ออิเล็กตรอนอยู่ในวงโคจรชั้นในสุดหรือ n เท่ากับ 1 พลังงานของอะตอมจะมีค่าน้อยที่สุด เท่ากับลบ 21.76 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จูล เรียกสภาวะของอะตอมที่ระดับพลังงานต่ำสุดนี้ว่าสถานะพื้น ซึ่งถือเป็นสภาวะที่อะตอมมีเสถียรภาพมากที่สุด ถ้าอิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่สูงกว่าสถานะพื้น หรือ n มากกว่าหรือเท่ากับ 2 เราเรียกสภาวะนี้ว่าสถานะกระตุ้น อะตอมที่อยู่ในสถานะกระตุ้น พร้อมที่จะกลับสู่สถานะพื้นตลอดเวลา และจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเมื่ออิเล็กตรอนที่อยู่ในวงโคจรนอกสุด หรือ n เท่ากับอนันต์ จากสมการที่ 9 แสดงว่าพลังงานของอะตอมจะมีค่าเป็นศูนย์ ในกรณีนี้อิเล็กตรอนจะไม่ถูกยึดไว้กับนิวเคลียสอีกต่อไป พลังงานของอะตอมไฮโดรเจนที่ระดับต่างๆ ที่คำนวณจากสมการที่ 8 มีหน่วยเป็นจูล ซึ่งจะเห็นว่ามีค่าน้อยมาก จึงนิยมวัดพลังงานของอะตอมในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ โดยที่ 1 อิเล็กตรอนโวลต์มีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จูล แม้ทฤษฎีอะตอมของโบร์จะสามารถอธิบายการเกิดสเปกตรัมของอะตอมไฮโดรเจน และทำให้เราทราบโครงสร้างอะตอมของไฮโดรเจนได้ แต่ทฤษฎีนี้ก็ไม่สามารถอธิบายการเกิดสเปกตรัมของอะตอมอื่น ๆ ได้ นอกจากนี้ยังไม่สามารถอธิบายผลการทดลองการแยกออกของเส้นสเปกตรัมเมื่ออะตอมอยู่ในสนามแม่เหล็ก จึงทำให้คิดว่าน่าจะมีทฤษฎีที่สมบูรณ์ที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ได้ อันเป็นที่มาของการพัฒนากลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอมและที่เล็กกว่าครับ ครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้หลักการกันมาแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณบ้างนะครับ โดยเราจะดูตัวอย่างการคำนวณหาพลังงานอะตอมของไฮโดรเจน และพลังงานที่อิเล็กตรอนรับหรือปล่อยออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนในบทเรียนนี้ ลองทำแบบทดสอบต่อไปนี้กันดูนะครับ เรามาสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้กันนะครับ นักเรียนได้ทราบถึงความไม่สมบูรณ์ของแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดที่ไม่สามารถอธิบายเสถียรภาพของอะตอม จนนำมาซึ่งทฤษฎีอะตอมของโบร์ที่อาศัยแนวคิดเรื่องควอนตัมพลังงานของพลังค์มาใช้กับแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด จนทำให้สามารถคำนวณระดับพลังงานอะตอมของไฮโดรเจน และอธิบายการเกิดสเปกตรัมเส้นสว่างของไฮโดรเจนได้ นอกจากนี้นักเรียนคงตระหนักถึงความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีอะตอมของโบร์เช่นกัน ในการที่ไม่สามารถอธิบายการเกิดสเปกตรัมของอะตอมอื่น นอกเหนือจากอะตอมไฮโดรเจน จนนำมาซึ่งการพัฒนาวิชาขึ้นใหม่ ที่เรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัมที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์ในระดับอะตอม หรือที่เล็กกว่า ซึ่งนักเรียนจะได้มีโอกาสเรียนรู้ในระดับสูงต่อไปครับ